ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำวันเสาร์ที่ 29 เดือนที่ 1 ในหัวข้อเรื่อง จงเปิดหัวใจของคุณให้ต่อความจริง เพราะว่าการเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรม และการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด โรมบทที่ 10 ข้อที่ 10 ในยอห์นบทที่ 7 ข้อที่ 2 ถึง 5 เราอ่านเกี่ยวกับความไม่เชื่อและการต่อต้านของน้องๆของพระเยซูที่ต่อต้านพระองค์ในช่วงเทศกาลอยู่เพิง พวกเขาเยาะเย้ยว่า จงไปในที่ที่พวกสาวกของคุณสามารถเห็นการอัศจรรย์ของคุณได้ คุณไม่สามารถเป็นบุคคลสาธารณะได้ ถ้าคุณซ่อนตัวแบบนี้ ถ้าคุณสามารถทำสิ่งที่มหัศจรรย์ได้ ก็จงพิสูจน์ให้โลกเห็น ยอห์นบทที่ 7 ข้อที่ 3 ถึง 4 ฉบับ NLT ข้อที่ 5 กล่าวไว้อย่างเฉพาะเจาะจงว่า เพราะว่าแม้แต่พี่น้องของพระองค์ก็ยังไม่เชื่อในพระองค์ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพี่น้องของพระองค์คงเคยได้ยินจากแม่ของพวกเขาเกี่ยวกับการประสูติอย่างอัศจรรย์ของพระเยซู และเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ในวัยเด็กของพระองค์ โยเซฟ บิดาของพวกเขาต้องเคยบอกพวกเขาว่าเขาได้รับการเยี่ยมเยียนของทูตสวรรค์หลายครั้งเกี่ยวกับพระเยซูอย่างไร ถึงกระนั้นพวกเขาก็ไม่เชื่อในพระเยซู สิ่งนี้บอกเราบางอย่าง นั่นคือการเชื่ออยู่กับหัวใจ คุณเลือกที่จะเชื่อ และคุณเลือกที่จะทำให้หัวใจให้แข็งกระด้าง ข้อพระคัมภีร์หลักของเรากล่าวว่า เพราะว่าการเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรม จงเปิดหัวใจของคุณให้แก่ความจริงของพระเจ้า มีการเปิดเผยมากมายเกี่ยวกับ ในพระคัมภีร์ เกี่ยวกับความเป็นพระเจ้าของพระเยซู และความรอดในพระนามของพระองค์ จงโอบกอดความเป็นจริงเหล่านี้ ความปรารถนาของพระเจ้าคือ ให้เราเต็มไปด้วยความรู้ถึงน้ำพระทัยของพระองค์ ที่จะรู้ความจริงของพระองค์และดำเนินตามนั้น นั่นเป็นเหตุผลที่เราพบในคำอธิษฐานของพระวิญญาณเพื่อลูกๆของพระเจ้า โดยอัครทูตเปาโลในโคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 9 ถึง 10 ฉบับ AMPC ว่า ด้วยเหตุนี้เองนับตั้งแต่วันที่เราได้ยินเรื่องนี้ เราก็ไม่ได้หยุดอธิษฐาน และทำการเรียกร้องพิเศษเพื่อให้คุณเต็มไปด้วยความรู้ที่สมบูรณ์ วงเล็บลึกและชัดเจน เกี่ยวกับน้ำพระทัยของพระองค์ในสรรพปัญญาฝ่ายวิญญาณ ในความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงวิธีและวัตถุประสงค์ของพระเจ้า และในความเข้าใจและการตระหนักถึงเรื่องฝ่ายวิญญาณ ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ตั้งแต่ปฐมกาลพระเจ้าเลือกฉัน ให้ได้รับความรอด ผ่านทางการชำระให้บริสุทธิ์ ของพระวิญญาณ และนำความเชื่อในความจริง ดังนั้น จึงไม่มีความแตกต่าง ว่ามีปฏิปักษ์ของพระคริสต์ นักเทศน์เทียมเท็จ และครูสอนเท็จ จำนวนเท่าใดในโลกนี้ ฉันไม่สามารถถูกหลอกได้ เพราะว่าหัวใจ และความคิดของฉัน ได้รับการเจิม ให้รู้ความจริง ฉันมีความเข้าใจ อย่างถ่องแท้ ถึงความล้ำลึก และความลับ ของราชอาณาจักร ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์